สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมีเทคนิคนะในการทำอันดับนะในที่หนึ่งนะในที่หนึ่งในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองครับเพื่อนๆก็จะได้ไอเทมในส่วนของ Artifact เทพนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของคัมภีร์แดงนั่นเองนะครับอีกร้อยอันเลยนะครับซึ่งการปั่นตัวละครที่หนึ่งเนี่ยนะต้องใช้อะไรบ้างแบบไหนบ้างยังไงก็มาดูกันเลยนะครับก็สำหรับผมนะตอนนี้เนี่ยผมทำในส่วนของมูจิโร่นะในมูจิโร่ใหม่นะครับในส่วนนี้นะตอนนี้พลังสูงสุดของผมอยู่ที่สามล้านนั่นเองนะครับก็เป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนนะแต่ตอนนี้ในเซิร์ฟสามสิบสองนะก็นะผมก็จะมาดูนะในส่วนของได้รางวัลอะไรบ้างในการปั่นอันนี้นะเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยนะว่าเออทำมาได้อะไรบ้างนะก็ได้อย่างนี้นะก็คือเรานี่คือรางวัลของเรานะที่เราจะได้นะก็จะมีหนึ่งร้อยเพชรสองร้อยเพชรสองร้อยเพชรห้าร้อย พันหนึ่ง พันหนึ่งนะครับก็ได้ในส่วนนี้ได้เพชรไปเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนอของโดยรวมนะถ้ามีคนเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในเซิร์ฟเนี่ยทำคะแนนได้นะก็เราก็จะได้เพิ่มในส่วนนี้นะครับก็ประมาณอีกประมาณสักเอ่อเกือบพันนะพันกว่าๆนิดๆนะฮะในส่วนนี้เลยนะครับเราก็จะได้ในตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของนะเอ่อของนะถ้าเราทำดาวนะตามที่อ่ากำหนดไว้นะครับอย่างเช่นอ่าสิบดาวนี่นะจะได้อีกหนึ่งตัวนะสิบเอ็ดดาวก็ได้อีกหนึ่งตัวนะซึ่งการปั่นตัวละครใหม่นะตอนที่มันมาเนี่ยเราจะได้ของฟรีมาเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับในระดับสิบสองดาวนะในระดับสิบสองดาวนะมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของอากาศะนะอากาศะไฟนั่นเองนะครับก็นะเราจะได้แจกนะทั้งหมดนะบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็ได้ประมาณห้าตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวผมนับดูนะครับก็คือหนึ่งนะได้จากพระอินทร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ได้จากการซื้อนะ หกหมื่น เพชรนะสองตัวนะครับเราได้สามตัวแล้วใช่ไหมครับแล้วได้ในค่าอันดับนะอันดับหนึ่งล้านนะเราจะได้หนึ่งตัวนะนะครับแล้วก็นะในส่วนของเอ่อสิบดาวนะได้อีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วก็เราจะได้ในส่วนของสิบเอ็ดดาวอีกหนึ่งตัวนะนะครับก็เยอะมากๆนะในส่วนที่เราจะได้รับนะก็คือเนี่ยคือได้เต็มๆนะเต็มๆในส่วนนี้เลยนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของที่เราจะได้รับกันนะว่าเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับในการปั่นตัวละครนะที่ผมบอกเกริ่นๆไปสักครู่นี้นะเราจะได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะเราจะได้ในส่วนของนี่ครับเอ่อกล่องนะกล่องชุดเซตนะครับก็คือเหมือนกับอ่าสี่สี่สี่กล่องนะก็อาจจะเป็นสี่อะไรคืออาจจะเป็นอาวุธนะแล้วก็เป็นอ่าเสื้อนะเป็นกางเกงเป็นรองเท้านะครับในส่วนนี้นะขาดตรงไหนเราก็เลือกอันนั้นนะครับเพื่อที่จะไปอัพดาวให้สูงขึ้นนะครับแล้วเราส่วนในส่วนของ Artifact นะเราได้ส่วนนี้นะ Artifact อันดับที่หนึ่งนะครับเราก็ได้ส่วนนี้ผมมองว่ามันยังไม่ดีเท่ากับกล่อง วี ไอ พี เนี่ยที่สองนะ วี ไอ พี Artifact Red Super วี ไอ พี Artifact นี่ครับมันมีของที่มันเยอะมากเลยนะสำหรับการใส่นะผมคิดว่ากล่องนี้มันดีกว่าข้างบนนะนะครับ แล้วก็นะในส่วนของ คัมภีร์แดงที่ผมบอกนะ มันจะได้อีกร้อยอันเลยเนี่ยถ้าเราได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของเศษนะประมาณแปดตัวนะประมาณแปดตัวนั่นเองนะครับที่จะมาใช้นะในการอัพนะอย่างเช่นธาตุลมนี่ก็มาอัพเพิ่มในส่วนตัวละครนะนะเพิ่มเติมได้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปเอ่อเพิ่มไปเปิดนะเพื่อจะเอาอะไรมาทำนะครับในส่วนนี้นะ ก็นะสำหรับการทำนะผมก็ทำมาแล้วนะสิบดาวด้วยกันนะก็สามล้านนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าสิบดาวของผมเนี่ยได้ต้องสามล้านนะแต่ว่าถ้าหากว่าในเซิร์ฟทั่วไปนะหนึ่งล้านก็ยากแล้วนะสำหรับสิบดาวนะผมสิบดาวแล้วก็ได้ล้านนิดๆนะแต่นี่ได้สามล้านมันเกิดอะไรขึ้นครับที่จะได้ในส่วนนี้มาเยอะมากๆสามล้านเนี่ย ก็คือนะแต่ว่าผมลืมบอกไปนะสำหรับเกณฑ์นะเกณฑ์ในการทำนะพลังสูงสุดนะในอันดับแรกก่อนเลยนะเพื่อนๆต้อง อ่าเกินพลังเกินล้านนะแล้วเพื่อนก็มาแข่งแข่งกันนะไม่รู้ว่าถ้าหากเพื่อนๆเห็นตอนนี้นะการแข่งขันจะสูงขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมก็มีทริคนึงนะสำหรับการให้เพื่อนๆได้พลังคะแนนเกินล้านได้แน่ๆนะครับตอนนี้สมมุติของผมเนี่ยประมาณแปดดาวก็ได้ล้านหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งก็คือเรามีในส่วนของปลานะกิจกรรมปลาได้ช่วยให้พลังค่าพลังของเพื่อนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเราสามารถใส่ในส่วนนี้ครับในส่วนของเลือดนะ เราสามารถใส่เลือดนะครับเลือดเลือดในนี้นะแต่ผมใส่จู่โจมไปใส่ความเร็วไปก็เราควรใส่เลือดนะครับเลือดไปนะในส่วนนี้นะก็คือสุขภาพนั่นเองนะสุขภาพในส่วนนี้นะสุขภาพปลาหนามนี่นะสุขภาพตรงเนี้ยมันจะได้ในส่วนนี้เยอะมากๆนะในส่วนของเลือดนะในค่าเพิ่มพลังค่าอะไรนะเพิ่มค่าพลังได้สูงมากๆนะอันนี้คือส่วนที่แรกนะที่ณปัจจุบันน่ะเพิ่มในส่วนของค่าพลังเยอะมากๆในส่วนของปลานั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะในการเพิ่มนะก็คือในส่วนของตรงนี้ครับตรงส่วนของตรานะ ตราเนี่ยครับก็คือถ้าได้เยอะนะก็จะดีนะในตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมดันซูชินะจะได้ตาตรงนี้มาใส่นะนี่นะตานี้มาใส่ผมยังไม่ลงเลยนะในไอดีดักนะผมลงไอดีลองนะนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาไล่ลงทีหลังนะครับในส่วนนี้นะก็ถ้าได้ตาเยอะๆนะจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้างครับในส่วนตาเนี่ยมันเพิ่มในส่วนเยอะมากๆนะครับก็จู่โจมความเสียหายนะอย่างเช่นอันนี้มันเพิ่มในส่วนจู่โจมมา หกเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเยอะมากๆเลยนะถ้าหากว่าหนึ่งดาวมันน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งในส่วนของจู่โจมนะครับอันนี้ได้พวกได้พวกฟรีนะพวกฟรีมันก็จะเป็นนี่ฮะก็จะพวกฟรีก็ได้พวกนี้ไปนะพวกฟรีเอยอะไรเอยนะก็จะได้ส่วนนี้ไปเยอะมากๆนะของฟรีก็คืออันนี้นะก็ได้เกาะได้อะไรก็เนี่ยก็ได้ของฟรีไปนะแต่มันจะได้น้อยนะเราก็ต้องไปเปิดในส่วนของดวงดาวหรือว่ากิจกรรมที่มันได้ตรานะเราได้ส่วนนี้เยอะมากๆเลยนะ แล้วสิ่งสำคัญนะที่เราจะต้องมีนะอย่างเช่นผมมุยตรงนี้นะมุยตัวนี้ผมก็ยังไม่อันนี้ผมยังไม่ใส่เต็มนะเดี๋ยวผมใส่เต็มให้ดูนะผมใส่ในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะว่ามันได้อะไรไงบ้างนะ ก็นะในส่วนนี้เนี่ยผมเพิ่มนะในส่วนของ พวกนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ผมได้แค่สองล้านเจ็ดใช่ไหมครับ ถ้าหากผมใส่ในส่วนของเนี่ยดาบฝึกไม้ไปนะ มันจะเป็นสามล้านแปดหมื่นเลยนะเพราะว่าดาบไม้เนี่ยมันเพิ่มในส่วนของอะไรบ้างครับ ในส่วนของ เอส พี และจู่โจมนะ เยอะมากๆในส่วนนี้นะ เอส พี เนี่ยเพิ่มเยอะนะ เพิ่มเลือดนะ เลือดก็จะได้เยอะนะ แล้วค่าพลังของเพื่อนก็ได้เยอะนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันครับ ในส่วนของเครื่องรางนะ เพื่อนๆควรที่จะ เอส พี ล้วนนะครับ เอส พี ล้วนเลยนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของชุดเซตนะ สมมติมีสามดาว มีสองดาว ณ ตอนปัจจุบันเพื่อนๆมีเซตอะไรนะ ใส่ให้ครบเซตนะครับ อย่าแบบว่าสามดาวอันนึง สี่ดาวอันนึง อะไรแบบนี้นะ มันควรจะใส่เซตนะ เพื่อที่ได้ประสิทธิภาพในส่วนข้างล่างนี้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก็จะได้เต็มๆเลยนะครับ แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของเคนโดนะ เคนโดควรจะอัพเยอะอัพเต็มนะ เพื่อที่จะอัพในส่วนต่างๆของเราให้เยอะขึ้นมากๆนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นอย่างผมก็เพิ่มมาต้อง สองแสนนะนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมอัพเต็มเลยนะในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่ามีในส่วนของแฟชั่นนะก็ช่วยได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราถ้าหากสายฟรีหรือสายเติมน้อยก็รอไปก่อนนะนะครับ ผมจะบอกในส่วนสำคัญอีกอันนึงนะ เพื่อนๆควรที่จะไปที่สมาคมนะ หรือกิลด์นั่นเองนะ ไปเพิ่มในส่วนทักษะตรงนี้นะ อย่างเช่นแนวหน้าเนี่ยผมก็อัพไม่เยอะนะ แต่ถ้าหากมันน้อยไปหรืออะไรต้องการแข่งขันเนี่ยเพื่อนสามารถที่จะ refresh มันได้นะนะครับ ในส่วนนี้คือ สองพัน หรือว่าถ้าครั้งแรกนะ เพื่อนๆเสียแค่ ไม่เสียเลยนะ คือศูนย์นะนะครับ เราก็เอามาปั่นก่อนนะ เพื่อที่จะแข่งขันเอาอันดับกันนะครับ ตอนนี้การแข่งขันสูงนะนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีทั้งปลาทั้งอะไรหลายๆอย่างนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญในตอนนี้คือ Artifact นะ Artifact ตรงนี้นะ ถ้าแตกต่างนะ ไปหา Artifact ตรงนี้มาได้เลยนะ นะ Artifact ตรงนี้มันสามารถหาได้จากอันดับหนึ่งนั่นแหละนะครับ ตอนแรกอาจจะไม่มี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็ได้เปรียบคนอื่นเขานะในการทำ และตรงนี้นะ เป็น เอส พี นะนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมไปทำมา ไปอย่าลืมไปจัดการมาให้เรียบร้อยเลยนะ ก็หลักๆนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ ในการที่จะมาทำตัวนะ ตัวละครให้ระดับสูงนะ แล้วเพื่อเราที่จะได้ของฟรีนะ ของฟรีในส่วนของระดับสูงขึ้นนะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ดาวได้อะไรได้ไปซื้อ เราก็ไปซื้อนะ ในส่วนของฮีโร่ใหม่นะ ในส่วนนี้ได้เลยนะ ถ้าหากเพื่อนๆดองเพชรไว้นะเนี่ย มันจะได้ต้องนะ ซื้อไปเลยนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ เจ้าจะได้ในส่วนนี้ ผมซื้อไปแล้วอันนึงนะ สามหมื่นนะ เหลืออีกสามหมื่นนะครับ เราไปซื้อมาเลยนะ เอ่อ ดองไว้เลยนะ ประมาณสัก เอ่อ หกหมื่นเพชรนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำตัวนั้นนะ อย่างเช่นแบบ อย่างเช่นผมอยากทำมุยนะ ผมก็ไปซื้อมานะ หกหมื่นนะ มาก่อนนะ สามหมื่นสี่ สามหมื่นมาก่อนหนึ่งตัวนะ แล้วก็อัพ อัพ อัพคะแนนให้ได้สิบดาวนะครับ นะพลังสูงสุดเราก็ได้นะ อย่างเช่นแบบอันดับสูงขึ้นผมก็มาบวกบวกบวกนะ ได้สิบดาวปุ๊บผมก็ได้นะ แล้วในส่วนของพลังสูงสุดเนี่ยนะ ถ้าหนึ่งล้านเนี่ยเราก็ได้มูจิโร่อีกหนึ่งตัวนะ เพื่อที่จะไปอัพนะ ไปอัพนะอย่างเช่นแบบผมมีหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมผมซื้อในส่วนนั้นหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ในส่วนของอ่าอ่าสามสามหมื่นเพชรหนึ่งตัวนะ เราก็จะได้ในส่วนนี้คือแปดดาวนะแปดดาวแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ไปซื้อรอ login ก็ได้นะครับ เราก็จะได้เก้าดาวนะครับ เราก็เขาเก้าดาวเนี่ยสมมติค่าพลังเราเราเราถึงนะ เราถึงในส่วนเนี้ยเราก็ได้อ่ะหนึ่งล้านนะเราก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ พอเนี่ยพอเราไม่พอนะ เราก็อาจจะมาซื้ออีกหนึ่งตัวนะ ตรงนี้นะ อีกหนึ่งตัวคือตรงนี้นะ แต่ผมเปิดไปแล้วนะ เปิดไปเกลือนะ ตอนนี้ผมก็เกลืออยู่นะ เปิดต้องเปิดอีกห้าสิบถึงได้อีกตัวนะนะ แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ ก็คือไปไปซื้อมาอีกสามหมื่นนะ ก็คือสองอันเนี้ยเราสามารถซื้อได้เลยนะสองตัวเนี้ยเราสามารถซื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มูจิโร่เนี่ยเราซื้อแพ็คมารอก่อนแล้วสองตัวนะ เราก็สามารถที่จะทำอันดับได้อย่างดีนะ ก็คือหลังๆมาเนี่ยก็คือได้หนึ่งล้านได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าแพ็คเนี่ยมันได้สองตัวอยู่แล้วนะ ได้แปดดาวแน่นอนนะ เราก็มารอ login อีกหนึ่งตัวก็ได้เก้าดาวใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำค่าพลังอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็มาซื้ออีกหนึ่งนะครับ ก็จะได้สิบดาวแล้วเห็นไหมฮะ รอ login อีกหนึ่งนะ แล้วก็ได้อีกหนึ่งได้สิบดาวอีกหนึ่งนะ ก็อีกสองแล้วเพิ่มอีก แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็ได้สิบเอ็ดดาวแล้วเห็นไหมฮะ มันได้ง่ายมากๆเลยนะสำหรับการปั่นตัวละครนะนะ ก็ลองไปดูลองไปใช้ดูนะสำหรับ trick ของผมนะ เป็นเทคนิคนะในการเพิ่มค่าพลังนะ ให้สูงขึ้นกว่าคนอื่นเขานะ แต่ตอนนี้คงไม่เป็นเทคนิคแล้วคนอื่นจะรู้หมดนะ แต่ขึ้นอยู่กับ ตาของเพื่อนๆด้วยนะว่าตาของเพื่อนนะตอนนี้เป็นยังไงก็แข่งขันกันนะ ลองแข่งขันกันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็บอกแนวทางนะ บอกเทคนิคในการปั่นตัวละครใหม่ๆนะ เพื่อที่ได้ของตรงนี้นะ แล้วนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะ ว่าจะทำยังไงจะเปย์แบบไหนนะ จะซื้อเพิ่มไหมนะ ถ้าซื้อเพิ่มก็อันดับพลังก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะ ก็ถือหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ